สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาเปิดไข่กัน อย่างรวดเร็ว
กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
หลับตาหลับตาพี่ยามหลับตา หลับตา นกปันเฮ้ย เฮ้ย
ของดีของดี
นกปันนกปัน
โอเค
เฮ้ยอีกอีกฟองหนึ่ง
โอเคโอเค ไทรเซราทอป ใช่ไหมน่ะ
ใช่
โอเค
มาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้าง
นกปั่นนะครับคุณผู้ชม
ได้นกปันมาแล้วหนึ่งตัว
ก็คือเทอราโนดอนนั่นแหละ ในเทอราโนดอนเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในยุคไดโนเสาร์นะครับ
อืม
ไม่ใช่ไดโนเสาร์
ไก่
มันอยู่ในกลุ่มเทอโรซอร์
ซี ตาโซ
นะผม มันอยู่ในกลุ่มเทอโรซอร์นะครับสำหรับเทอราโนดอนนะครับ หรือนกปั่นนะครับ เป็นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ด
ตัวดีตัวดีโอ้
ี
เฮ้ยเริ่มขาขึ้นยังนี่
ใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
อันนี้คือแพคิเซฟาโลซอรัสนะคุณผู้ชม มันจะมีหัวแข็งนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ ของดีคุณผู้ชม ดวงกำลังขาขึ้นก็ ต้องเจอโชคร้ายก่อนไง ขอจะเจอ ขอ ขอเจอโชคดี ทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ย ทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ย เขาได้มา เขาได้อย่างมา มันบ่มีอย่างฟรีๆหรอก มันจะต้องมีค่า มันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ทุกอย่างที่ได้มาฟรีๆ มันบนโลกเนี่ยบ่มีอย่างได้มาฟรีๆหรอก มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับผม
โอเค
มันอยู่ที่ข้อเสนอนั่นด้วยว่าข้อข้อแลกเปลี่ยนคืออย่างนะครับ
แล้วผมก็จะมาสุ่มแพ็คเหมือนกันนะคุณผู้ชม
สุ่มแพ็คครับผม ไปสุ่มกันเลยครับ
แพ็ค เอาเลยนะ สามสองหนึ่ง
ได้อะไรครับ คุณผู้ชมมาดูกันครับ
แบมบูรอบแรก รอบแรกนะรอบแรกได้แบมบูนะ รอบที่สอง ได้เห็ด เห็ดไดโนฮอไดโนเสาร์ลูมอะไรก็ไม่รู้
ได้เห็ด ครับผม นี่นี่สุ่มไข่เสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ สุ่มไข่เสร็จแล้วนะครับ
เดน โคลิน ไดโนเสาร์ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยนิดเดียวเอง เมื่อกี้ผมเห็นผ่านตา โอ้เกม เหลือกี่ เหลือห้าแพ็คคุณผู้ชม โอ้ผ่านไปอีกละไม่ได้ รอบนี้ก็ไม่ได้คุณผู้ชม เชื่อผมสิ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เจ็บมาก เจ็บกับเกม
เกมเกมนี้นะครับ
ที่ผมโชคร้ายขนาดนี้เป็นเพราะอะไรกัน ขอเหอะกราบ เหลือหนึ่งอันสุดท้าย
มา มาดูกันคุณผู้ชมจะได้แล้วครับ ซูมครับ
สาม
สอง หนึ่ง เริ่ม
กดสคริปต์ไปเลย
อืม โอเคครับ อันสุดท้ายคุณผู้ชม
จบ คลิปเอ้ย เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอันนี้ ผมมีของรีวิวอีกชิ้นหนึ่งอยู่คนละแมป
แป๊บนึงอย่าเพิ่งจบใช่ไหม บูล็อกบูล็อก เวลาเขาถ่ายคลิปหรือเขาทำอย่างเขาอย่าตื่นเต้นเว้ย แล้วเขาอย่ากึดหนัก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ บัวไปถึงเป้าหมายความสำเร็จที่เขาวางไว้นะครับ
นี่คุณผู้ชม เนียเลโอนะครับ เนียเลโอ
ปิดปิดเสียงเพลงก่อนไหม การลิขสิทธิ์นะครับผมอาจจะกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ได้นิดนึงนะครับ
นี่นะครับ เนียเลโอ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านทั้งหมด แล้วก็อีกอันนึงไหลนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่าขอให้โชคดีตรงไหนวะ
บอกว่าใส่ถุงฉลาม
โชคลาภจาก
เนี่ยน้องน้องถ่ายคลิป
เทพ
น้องน้องถ่ายคลิปเล่นเกมอยู่นะยายน้อม
โชคลาภจากเทพ
นะยายน้อมนะ
โชคลาภจากเทพ ผมจะเริ่มเลยนะครับ กด B ก่อน B ขอเพิ่มเสียงหน่อยได้ไหม
เพิ่มสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ
ยังไม่ได้ยินอะไรเลย แค่นี้พอ มันคงไม่ได้ยินหรอก Too, too slow, too slow. What, what the scene, what the พี่ครับผมขอหน่อย ไม่กันเลย What the say up? What the so นี่ครับ ให้กันเฉย ให้กันเฉย โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ ขอ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห ไม่ให้กูเลย และเพื่อนเก่งซะด้วย สักกูมันกาก เพราะผมเล่นในคอม กากซะด้วย เพราะเล่นในคอมเนี่ยนะ แต่เซ่นะ พี่ครับ อ่า เรียบร้อย บาชิละ โอ้โดนโดนกูอีก What the say? ส่งมา List me. No. What the say? What the เต้นด้วย โอ้โห กวนประสาท
โอ้มีการเต้นด้วย โอ้โห โคตร โคตรรบกวนนะไอ้เหี้ย
What the เลสตะ ไม่เข้า นี่ใครเนี่ย
พี่เสียงนะพี่เสียงนะ
เพื่อนกูเหรอเนี่ย ใช่ไหมใช่เพื่อนกูไหม ใช่ไหม
พี่เสียงนะป้านวิน แม่งลิขสิทธิ์ไอ้สัส
อ่าไม่ใช่เพื่อนผมเล่นต่อ
แม่งลิขสิทธิ์ไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้สัสเอ้ยแม่ง ลิขสิทธิ์จะเล่นเฮาแล้วคุณผู้ชมเอ้ย อันนี้ถือว่าปิดเสียง
เล่นเลยอื
อันนี้ถือว่าการลิขสิทธิ์เท่าที่กันได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ม
คือเราจะถ่ายคลิปแบบใน คือเราจะถ่ายคลิปแบบใด ก็เรื่องของผมกับนาวินนะคุณผู้ชม ผมกับนาวินจะถ่ายคลิปแบบใดออกมาให้คุณผู้ชมได้
อื มจะ
ได้รับการถ่ายทอดแล้วดูนะครับผม
จะซี
แล้วดูคลิปนะครับผม
วัต โต
มันก็เรื่องของผมกับนาวินนะครับ
โต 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 วันนาลีนาคาปูชิ
โปรดเข้าใจด้วยนะคุณผู้ชมนะ
โอ้ เพื่อน กูโกรธเพื่อนตัวเองมากที่สุดแล้วเออ มาก็ อา อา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 
หวังว่าการถ่ายคลิป
อา
หวังว่าการถ่ายคลิปครั้งนี้จะผ่านไปด้วยความ ราบรื่น
ไม่ เลือกลื่น
<laughs>
ไม่หลับลื่นเลยนะ เมื่อกี้เกือบยิงได้แล้วเพื่อนแย่งไปก่อน
ความ คุณผู้ชมครับ ฟัง ฟังสิ่งที่ผมพูดนะครับ
ที
<laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเข้าใจไหมครับ
ที ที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  ทีอะบอลกูอยู่ไหนวะ
<laughs> ผมเล่นมุกเฉยๆคุณผู้ชม
โอ้โห
แต่ก็จริงแหละ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่มีความสำเร็จไหน
ไม่
ที่จะทรยศความพยายาม ที่จะทรยศความพยายามของเรานะครับ
บวบบวบ บวบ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 
คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
กัน
อันนี้ผมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ กำลังท้อกำลังท้อแท้ให้ไปต่อนะครับ
อาอา อาอา ไปเลย
ถ้าเราพยายาม มันไม่มีความพยายามไหนหรอกคุณผู้ชมที่จะทรยศความสำเร็จนะครับ
มาเลยเพื่อน ฉันขอละ ขอแบบใจจริง ขอใจจริง ขอใจจริง ปลุกพลังให้ฉัน no ปลุกพลังให้ ใครวะ อืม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  อืมอืมอืม ฉันขอร้อง Pass me no Pass me อะไร ซาตาซาซาลา สแปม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  โนไม่ได้เขาไม่ให้ ตัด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  อืมอืมอืม ทำไมเพื่อนเขาโหดจังนี่
เห็นกี่รอบจะจบนี่
ตัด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 เตาเตาติไม่เข้าว้าย
เตะไม่เข้าก็แพ้ไปครับผม
เรียบร้อยผมเปิดแล้วโอ้โหวิ่งอย่างเร็ว อืม งั้นงั้นงั้น งั้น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 โอ้โห ไม่ได้ทำอะไร
อืมต้องถ่ายแบบนี้แล้วกันเนาะโอเค ถ่ายแบบนี้แล้วกัน
อืมอืม
อย่าน้อมต้องถ่ายคลิปเล่นเกมอยู่นะอย่าน้อมห้ามพูดอย่างเด็ดขาดเด้อ
ผมคืองู no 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 ผมคืองู เตะมามามา
โอ้ โทรมาทำไมนี่
อื ม
เครียดเลยนะ จะยังจะยังจบยัง
จบแล้ว
สวัสดีครับ
อืมอืม